สวัสดีครับเพื่อนรักนักตกปลาครับเช่นเคยครับวันนี้วันหยุด แว้นมาออกหมายกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาหมายใหม่ครับเป็นบ่อทรายเก่านะฮะที่ นะครับตำบลนาคูผักไห่อยุธยาครับ นะฮะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมกันครับ จะ ทำคลิปดีๆมาฝากกันฮะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นหมายใหม่ซิงๆเลยฮะไม่เคยมาเลยครับ แต่อยากจะลองมาดูฮะ เห็นว่ามีบ่อทรายเดี๋ยวลองจะมาตกปลา ปลานิลกันครับ กะว่าจะมาตกปลาเล็กๆนะฮะไม่แน่ใจว่าจะมีตัวไหมครับเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวมาจัดเตรียมอุปกรณ์กันก่อนครับ วันนี้เอาเป็นชุดสปรินต์มาครับ สี่ห้าคันด้วยกัน นะฮะ มาตกปลาเล็ก มาสายฮะ <laughs> ใจมันรักก็อย่างนี้ครับ เดี๋ยวมาประกอบเบ็ดกันครับ นะครับเหยื่อก็สูตรเดิมครับ เดี๋ยว จะโยนอ่อยไว้สักปั้นสองปั้นก่อนครับ ไม่เคยมาฮะ ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวไหมฮะ สองปั้นแล้ว สักปั้นครับ โยนอ่อยไว้ก่อน อืม อยากจะกินปลาเล็กๆครับ ปลาตะเพียนปลากระมังอะไรประมาณนั้นเดี๋ยว จะได้เจอป่ะยังไม่รู้ ครับเดี๋ยวเราจะใช้ตะกร้อธรรมดาก่อนฮะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นตะกร้อวิ่งยังไม่ได้ประกอบมาเลยครับ ลองดู วันนี้เอามาห้าคันฮะสปรินต์ ไม่รู้ว่าจะประสบผลสำเร็จไหมครับฉีดด้วยมัจฉารัญจวนสักนิดครับ เพื่อความอุ่นใจ <laughs> วางไว้ก่อน สองทีก็หอมครับ เหยื่อแรกเอาก้อนใหญ่ๆไว้หน่อยฮะ เป็นการอ่อยไปก่อน เพราะว่าหมายนี้เราไม่เคยมาแล้วฮะต้องบอกงั้น เป็นหมายใหม่ นะครับเดี๋ยวไปโยนเหยื่อกันฮะ หมายแรก อันนี้เป็นบ่อทรายเก่าครับ นะไม่ได้ดูดทรายมานานฮะ โอ้โหอีกไกลไป เอามาใกล้ๆพอครับ โยนเบ็ดไปเสร็จแล้วครับห้าคัน <laughs> ลมก็แรงเหมือนกันฮะ หลังจากนี้ก็ต้องมานั่งรอ เราว่ามีปลาจะกินไหม <laughs> รับชมบรรยากาศกันไปก่อน ลมแรงดีเหมือนกันฮะ ชื่นหัวใจ อะไรไม่รู้ เออ เบาได้ไง โอ้โห ตะเพียนครับ เอาครับ อดอ้วนเก็บไว้ก่อน ธรรมชาติสวยงามเสมอครับ ยืดยืดยืด ไหน ว้าว ปลากระมังครับ ได้ทอดแล้ว ตัวสวยเลย ไปไหนแล้ว เข้าตะลิ่งเลยดูสิ โอ้โห อะไรไม่รู้ครับ โอ้โห ปลากระมังที่นี่ไม่ตัวมันสวยอย่างนี้ โอ้โห ยืดเลย อืม โอ้โห แรงเหลือเกิน โอ้โห ปลาอะไร น่าจะเป็นปลานิลตัวนี้ โอ้โห นางฟ้า โอ้โหสุดยอดครับ เอาเขาแล้วครับนางฟ้า ไม่พลาดแล้ว โอ้โห โอ้ยตัวเป็นโลครับ เล่นเอาหายเหนื่อย โอ้โห สุดยอด ลมแรงไม่หยุดเลยครับ <laughs> หมายธรรมชาติก็งี้ฮะ <laughs> เดี๋ยวมากินอาหารกลางวันกันก่อนครับวันนี้ มีอาหารญี่ปุ่นมาด้วย เข้ากับบรรยากาศนะฮะลมแรงๆมีเส้นพลิ้วไหว <laughs> ไหนไปไหนแล้วดึงยืดยืดอยู่ อืม อืมแรงดี โอ้โห นางฟ้าอยู่แล้ว ตัวย่อมหน่อยก็ไม่เป็นไรฮะ ครับพอตกเย็นฝนก็เริ่มตั้งเขามา ปลาก็หยุดกินนะครับ สังเกตว่าปลากินดีๆตอนเที่ยงฮะ ตอนเที่ยงตอนบ่ายหลังจากบ่ายแล้วก็เงียบครับ คงจะต้องเก็บเบ็ดกลับบ้าน เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้ครับ ได้เป็นปลานิลสองตัวฮะ แล้วก็ได้กระมังใหญ่สองตัว พอได้ทอดครับ นะปลานิลก็ตัวโตฮะ ปลากระมังก็ใช้ได้ดีฮะดู มีปลา อ้าวไปแล้ว ปล่อยไปฮะ มีปลาตะเพียนเล็กๆครับ นะก็ถือว่า นะพอได้ทอด นะฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามฮะขอบคุณทุกกำลังใจครับ นะคงจะมีโอกาสได้ทำคลิปมาให้ดูกันอีกนะครับ ใครที่ชมคลิปนี้นะฮะขอให้มีความสุขนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงฮะไม่เจ็บไม่จนครับ ต้องสวัสดีกับหมายใหม่นะฮะแล้วก็ต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ โดนปลาอะไรครับไม่รู้ครับ ฉุกละหุก ส่งท้ายเลยฮะกำลัง จะกลับบ้าน กำลังตั้งใจว่าจะเก็บ กลับนะฮะ มากินเอา กินแปลกๆครับตัวนี้ไม่รู้ปลาอะไร เหมือนกับว่าผิดคิวเข้ามา จะเป็นสวายหรือยี่สกไม่รู้ เบ็ดตัวเล็ก โอ้โหปลานิลฮะ มาส่งท้ายได้สวยมาก ตัวสวยทีเดียวครับ เป็นตัวที่สามครับ วันนี้กินหลายตัวฮะ มีหลุดไปบ้างก็มีครับ นะถือว่าโชคดีฮะก่อนจะกลับบ้าน นะขอบคุณมากครับผมสวัสดี <laughs> คงมีแต่เพียงเท่านี้ครับ ได้สามตัว หมายใหม่ครับ ไม่เคยมา พอมาเขาก็ รู้สึกประทับใจ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ